เรื่องเหลือเชื่อของเราวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พาไปที่วัดแห่งหนึ่งนะพอพูดถึงวัดขึ้นมาท่านผู้ชมก็จะต้องนึกถึง ความสงบ นึกถึงโบสถ์นึกถึงวิหาร หรือว่าที่สำคัญที่สุดต้องนึกถึงพระพุทธรูปนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกท่านผู้ชมต่อไปนี้ ท่านผู้ชมจะต้องไม่เชื่ออย่างแน่นอน ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า พระพุทธรูปในวัดนี้ซึ่งองค์ท่านใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ขนาดพระประธานเลยนะครับทำด้วยกระดาษครับนะไม่เชื่อกันแล้วโอ้หันพูดกันใหญ่เลยไม่เชื่อ เดี๋ยวครับใจเย็นๆดูก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะใหม่กำลังอยู่ที่วัดจีนประชาสโมสร หรือเรียกว่าวัดเหล่งฮกหยี่นะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะใหม่มาที่นี่นะคะ ก็มีโอกาสมานมัสการพระพุทธรูปที่วัดเหล่งฮกหยี่นี่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเพื่อจะมาท้าพิสูจน์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้ใหม่มาวันนี้เพราะว่าอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่า พระพุทธรูปทุกองค์ในวัดนี้นะคะทำด้วยกระดาษทั้งสิ้นค่ะ
ใครจะไปเชื่อล่ะครับ ถึงแม้จะเห็นด้วยตาอย่างนี้ก็ตาม ว่ารูปปั้นอรหันต์18 ท่าของวัดจีนประชาสโมสร ที่เหลืองอารามเหมือนกับทำด้วยทองคำแท้ กลับไม่ได้ทำด้วยทองคำแท้ ไม่ได้หล่อด้วยอิฐหรือโลหะ ไม่ได้แกะด้วยไม้ แต่กลับทำด้วยกระดาษ ถึงแม้ว่าท่านจะมายืนดูแล้วดูอีกก็คงจะไม่อยากเชื่อ หรือต่อให้สัมผัสก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ เนื่องจากความเรียบของผิวนั่นเอง รูปปั้นและพระพุทธรูปในวัดนี้เป็นฝีมือของนายช่างจีนแผ่นดินใหญ่ ทำด้วยกระดาษสา ซึ่งเป็นกระดาษชนิดเดียวกับกระดาษที่ทำร่มที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่รูปปั้นและพระพุทธรูปเหล่านี้ กลับไม่ได้ทำในประเทศไทย หากแต่ว่าทำในประเทศจีน แล้วจึงส่งมายังประเทศไทยอีกต่อหนึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้นับเวลาได้ประมาณ100 กว่าปีแล้ว ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทนทานกับสภาพอากาศได้ถึงเพียงนี้ และทางหนึ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าทำด้วยกระดาษหรือไม่ก็คือการเคาะ เสียงเคาะบอกกับเราว่าข้างในกลวง แต่ทีมงานท้าพิสูจน์ของเราก็ยังไม่ปักใจเชื่อ 100% และขออนุญาตจากทางวัดหาข้อพิสูจน์ให้หายสงสัยกันต่อไป โดยเดินสำรวจดูไปรอบๆ เราก็ยังได้พบข้อพิสูจน์ต่อไปอีกว่า ที่ใต้ฐานพระพุทธรูปและรูปปั้นทุกรูป จะมีรูมองเห็นเนื้อกระดาษภายใน และเพื่อให้หายสงสัยเราจึงได้พิสูจน์กันต่อไปอีก
ท่านผู้ชมคะขณะนี้ใหม่กำลังยืนอยู่ข้างๆพระโมคคัลลาสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าของเรานะคะซึ่งท่านผู้ชมลองกะดูนะคะด้วยสายตาว่ารูปปั้นองค์นี้นะคะถ้าหล่อด้วยทองสำริดหรือว่าปูนโดยทั่วไปเนี่ยใหม่เชื่อแน่เลยค่ะว่าคงจะต้องมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า300กิโลขึ้นไปค่ะแต่ว่ารูปปั้นองค์นี้นะคะ คิดว่าก็คงจะอุ้มไหวนะคะไม่เชื่อท่านผู้ชมใหม่จะอุ้มให้ดูนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าผู้หญิงอุ้มพระไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้แม่ช้อยนางรำมาอุ้มพิสูจน์ให้ดูดีไหมคะ เอ๊ะและแม่ช้อยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวดูกันเองนะคะ โอ้ ไหวไหมคะไหว ระวังนะคะ
เบาครับ
หนักไหมคะเนี่ย
ผมว่า15 กิโลโดยประมาณว่า
นั่นก็สบายเลยนะคะ
15 สบายมากสององค์ยังไหวเลยครับ
เนอะ
และแม้แต่พระประธาน3องค์นี้ก็เป็นกระดาษด้วยเหมือนกัน คงเหลือแต่เพียงเท้าจตุรบาลทั้ง4เท่านั้นที่ทีมงานท้าพิสูจน์ของเราได้แต่เพียงเคาะเพราะขนาดใหญ่เกินไปที่จะยกได้ แต่ก็ได้รับคำยืนยันจากพระภิกษุในวัดนี้ว่าเป็นกระดาษจริงๆถ้าท่านไม่เชื่อทีมงานท้าพิสูจน์ของเราแต่อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองก็เชิญได้ทุกเวลาครับ แต่เชื่อว่าผลการพิสูจน์ของท่านจะออกมาว่าพระพุทธรูปทุกรูปทำด้วยกระดาษเช่นเดิม